บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมยินดีด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าทั่วประเทศค่ะวันนี้กระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางเติมเงินให้แล้วนะคะวงเงินสูงสุดถึงสองร้อยบาทค่ะคุณผู้ชมกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นนะคะรับในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นคุณผู้ชมในกลุ่มไหนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าทั่วประเทศเดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันค่ะแล้วก็ติดตามความคืบหน้าล่าสุดนะคะในการจ่ายเงินให้กับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยค่ะเหนืออีสานกลางใต้รับเงินแล้วก็ครม.อนุมัติจ่ายแล้วนานสองเดือนนะคะเดือนละห้าร้อยบาทค่ะรับสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทความคืบหน้าล่าสุดในการจ่ายเงินให้กับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้รับเมื่อไหร่รับอย่างไรรับวันไหนและที่สำคัญกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารสองเรื่องพร้อมๆกันค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดีนะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะวันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดร่วมแสดงความยินดีกับคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะรายเก่าทั่วประเทศในกลุ่มผู้พิการค่ะคุณผู้ชมเรียกเงินเพิ่มเบี้ยความพิการนะคะโอนตรงเข้าในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนให้แล้วค่ะ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองร้อย บาทต่อเดือนต่อคนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการแล้วก็ได้รับเงินเบี้ยความพิการด้วยนะคะซึ่งผู้พิการได้รับเงินในเดือนกันยายนไปก่อนหน้านี้คือวันที่ เก้า กันยายนรับสูงสุดอยู่ที่ แปดร้อย บาทแล้วก็มารับอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มนี้กลุ่มเดียวรับสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทยินดีด้วยค่ะเงินเข้าแล้วนะคะอีกกลุ่มหนึ่งที่จะตามเงินให้กับคุณผู้ชมด้วยเช่นกันก็คือในส่วนของครม.อนุมัติจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวอสมและอสสทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเหนืออีสานกลางใต้ค่ะล่าสุดหลังจากที่ครม.อนุมัติแล้วจะได้รับการโอนเงินเมื่อไหร่นะคะในส่วนของกรมบัญชีกลางตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นพี่น้องกลุ่มอสมอสสทั่วประเทศที่จะได้รับการจ่ายเงินนานสองเดือนก็ต้องรอติดตามข้อมูลข่าวสารอีกครั้งหนึ่งแต่ได้แน่นอนค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากเลยหากชื่นชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดีจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ